สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเสียใจที่เกเรเข้มหัสวีร์พ่อแม่แยกทางต้องขอข้าวเพื่อนบ้านคนลาวกินประทังชีวิตเข้ม หัสวีร์พระเอกแถวหน้าของช่องเจ็ดฉายาพระเอกติดดินกว่าจะถึงจุดนี้เข้มผ่านชีวิตที่แสนสาหัสสำหรับคนคนหนึ่งพ่อแม่แยกทางชีวิตดิ้นรนจนถึงจะตายเพราะอดข้าวต้องขอข้าวเพื่อนบ้านลาวกินประทังชีวิตและที่น่าตกใจสมัยมัธยมต้นเขาโคตรเกเรต่อยตีและติดศูนย์ทั้งหมดสี่สิบสองตัวแต่เมื่อเข้าวงการก็กลับได้แก้ศูนย์และเรียนต่อจนจบปริญญาตรีเพราะเข้ม หัสวีร์ตระหนักดีว่าความรู้คือประตูที่ส่งเสริมคนได้แต่ช่วงนั้นอาจจะเป็นเพราะเป็นเด็กที่บ้านพ่อแม่แยกทางชีวิตเลยออกนอกทางไปเพราะไม่มีใครคอยช่วยเหลือแนะนำแต่พอเข้าวงการก็มีคนคอยแนะนำสิ่งดีๆส่งเรียนคือการศึกษากลับไปแก้ศูนย์นั่นเองหัสวีร์เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่จังหวัดบึงกาฬเขาเป็นบุตรคนที่สองมีพี่สาวหนึ่งคนจบโรงเรียนมัธยมที่จังหวัดบึงกาฬขณะนั้นคืออำเภอบึงกาฬจังหวัดหนองคายปัจจุบันเขากำลังศึกษาปริญญาตรีที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตหัสวีร์เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการติดต่อจากโมเดลลิ่งโดยมีการชักชวนแคสติ้งการเป็นนักแสดงและได้รับโอกาสร่วมแสดงละครซีรีส์ปาฏิหาริย์รักในฐานะนักแสดงร่วมรับเชิญภายหลังเขาได้มีการลงนามปากกาสัญญาในฐานะนักแสดงในสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี มีผลงานละครเรื่องไฮโซสะออนเจ้าสมิงเป็นต้นเมื่อในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หัสวีร์มีผลงานละครเรื่องหัวใจลูกผู้ชายแสดงคู่กับทิสานาถสอนศึกในบทบาทนบและตามด้วยละครแนวแอคชั่นเรื่องตะกรุดโทนในช่วงที่ละครออกอากาศได้รับการติชมในการพัฒนาการแสดงมากขึ้นเรื่อยๆเป็นต้นหัสวีร์ได้รับโอกาสร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่องรักนะซุปซุปและตามด้วยผลงานที่สร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่กับละครเรื่องโซ่เวรีในบทบาทของปรินที่ทำให้เขาเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงมากขึ้นมีกระแสนิยมทั้งในและต่างประเทศตามมาด้วยผลงานมิวสิกวิดีโอเพลงคำถามจากคนเก่าและมีผลงานโฆษณากาแฟเบอร์ดี้ร่วมกับมุกดานรินทร์รักที่ได้กระแสคู่ขวัญต่อยอดมาจากละครอีกด้วยในปัจจุบันหัสวีร์เป็นพระเอกยุคใหม่แถวหน้าในสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ